แค่สวัสดีเนี่ยขำและเนอะ ยิ้มใหญ่มาค่ะ จอดรถอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ สวัสดีย่ายายเอค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งจะไลฟ์จ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ที่มากันมากมายนะคะ อ่า วันเกิดปีนี้ก็พิเศษกว่าทุกๆปี ทั้งชีวิตที่ผ่านมาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ร่วมกับผู้ support แล้วก็ทับหน้า ไม่ว่าจะทับหน้าทับหลังของนุ่นเนตรนะคะ แล้วก็แก๊งระแวง แล้วก็เหนือกาลเวลาอะไรค่ะ อ๋อ นี่เขาให้มาค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ฝนตกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่า วัดปราสาทจ้ะ อืม ขอให้ฝนหยุดอะนะ จะได้แสดงได้ อย่างเมื่อคืนเนี้ย เมื่อวานก็สองสามคืนที่ผ่านมาตกตลอดค่ะ แต่ตอนลิเกเล่นก็หยุด สวัสดีครับ คนเยอะก็เตือนต่อต่อ I love ต่อต่อเคาะจอเคาะใจ สวัสดีค่ะ ให้ดอกกุหลาบกันได้นะคะ เขาจะได้เห็นว่า เออ เขาได้ของขวัญ <laughs> เดี๋ยวคุณต่อต่อเขาจะทรงพระโกรธกัน I love ต่อต่อนะคะ ดีค่ะ ขอให้หยุดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ หนึ่งออนมาวัดเสือท่าวุ้ง อะไรอะ แจ้งข่าวค่ะ หนึ่งกรกฎาค่ะ รอเจอสิบเก้า ยี่สิบค่ะ คลองสามค่ะ แค่สวัสดีเนี่ยขำและเนอะ ยิ้มใหญ่มาค่ะ จอดรถอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ สวัสดีย่ายายเอค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งจะไลฟ์จ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ที่มากันมากมายนะคะ อ่า วันเกิดปีนี้ก็พิเศษกว่าทุกๆปี ทั้งชีวิตที่ผ่านมาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ร่วมกับผู้ support แล้วก็ทับหน้า ไม่ว่าจะทับหน้าทับหลังของนุ่นเนตรนะคะ แล้วก็แก๊งระแวง แล้วก็เหนือกาลเวลาอะไรค่ะ อ๋อ นี่เขาให้มาค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ฝนตกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่า วัดปราสาทจ้ะ อืม ขอให้ฝนหยุดอะนะ จะได้แสดงได้ อย่างเมื่อคืนเนี้ย เมื่อวานก็สองสามคืนที่ผ่านมาตกตลอดค่ะ แต่ตอนลิเกเล่นก็หยุด สวัสดีครับ คนเยอะก็เตือนต่อต่อ I love ต่อต่อเคาะจอเคาะใจ สวัสดีค่ะ ให้ดอกกุหลาบกันได้นะคะ เขาจะได้เห็นว่า เออ เขาได้ของขวัญ <laughs> เดี๋ยวคุณต่อต่อเขาจะทรงพระโกรธกัน I love ต่อต่อนะคะ ดีค่ะ ขอให้หยุดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ หนึ่งออนมาวัดเสือท่าวุ้ง อะไรอะ แจ้งข่าวค่ะ หนึ่งกรกฎาค่ะ รอเจอสิบเก้า ยี่สิบค่ะ คลองสามค่ะ